สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอย Excavator นะครับสวัสดีแฟนเพจ YouTube นะครับ TikTok ด้วยนะฮะ ในคลิปนี้พามารับชมนะครับผมเด็ก ออยเลอร์นะฮะเด็กปั้นนะครับ กับงานปั้นโคกทุเรียนครั้งแรกนะครับผม หลังจากที่เคยเกา slope สระข้าวมูกีนะฮะแล้วก็ ตักดินใส่ดำ อะไรเงี้ยนะฮะก็ ก็เคยทำมาแล้วนะฮะแต่ว่ายัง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 ไม่เคยทำโคกทุเรียนนะครับผม ไอ้เป็นครั้งแรกนะฮะ แล้วก็ ที่ยังยังก็แทง slope หลังมุงกีนะฮะปาดข้างดึง slope ขึ้น ตัดระดับตัดอะไรก็ยังนะฮะยังไม่ยังไม่ดียังไม่เป๊ะนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม เพราะว่าไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดนะคือต้องเรียนรู้ฝึกฝนไปนะฮะ แต่ก็ต้องอยู่ในความควบคุมของเรานะฮะการดูแลของเรา โดยที่ทำอะไรแล้วไม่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 ต้องมาเก็บตามหลังหรือว่าเสียหายนะฮะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเราปล่อยไป อย่างนี้เราก็ไม่ได้ดูก็อาจจะกลับมาต้องแก้ปัญหาเยอะนะฮะ ก็เลยต้องคอยดูนะครับแล้วก็ให้ฝึกฝนวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็ดูดูงานดูการอ่าดูการทำงานของเราไปด้วยนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่บนรถตลอดคือมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้รู้งานเวลาเราทำนะครับ คือบางครั้งเนี่ยการสอนอธิบายเนี่ยมันสู้การกระทำนะครับ การที่เรากระทำแล้วก็ให้ดูไปด้วยนะครับแล้วก็อธิบายไปด้วยเนี่ย มันจะดีกว่าการนั่งอธิบายอย่างเดียวแล้วโดยที่ไม่ได้ลงมือทำไม่ได้โดยที่ไม่ได้ลงมืออ่าปฏิบัติทำให้ดูอย่างเงี้ยมันก็ อ่าอาจจะ มองไม่เห็นภาพนะครับอาจจะได้แต่ฟังแต่ว่ามองไม่เห็นภาพ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้คือการทำไปด้วยแล้วก็อาจจะมองเห็นภาพไปด้วยอย่างเงี้ย มันจะเข้าใจง่ายกว่าเป็นเร็วกว่านะครับ คือครั้งแรกก็อาจจะงึกๆงักๆกันหน่อยนะฮะเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่ามันต้องใช้ ปั้นโคกเนี่ยมันต้องใช้มือที่นิ่งมากนะครับมือที่นิ่งแล้วก็ระยะที่กะที่ถูกนะฮะ ปั้นครั้งแรกถือว่าได้ขนาดนี้ก็ถือโอเคนะเพราะว่ามันเป็น เป็นโคกเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะฮะละเอียดแล้วก็ปั้นค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าแปลงไหนที่มันอ่าค่อนข้างที่จะเข้าปักหลักเป๊ะๆต้องการที่เป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะๆเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ คือแปลงนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อเรียกว่าอะไร ลูกพี่เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยต้องการสวยเท่าไหร่แล้วก็หลักข้อไม่ค่อยตรงนะครับ ก็เลยเอ่อปั้นได้นะฮะ แต่ถ้าแปลงไหนที่เขาปักหลักฉากอะไรตรงแนวตรงเป๊ะๆๆนี่โคกขนาดโคกเนี่ยมันต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันปุ๊บมันจะเบี้ยวทันทีนะแล้วหลักศูนย์กลางหลักเนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลางเป๊ะครับถึงไม่เป๊ะแต่ว่าประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะตรงกันเป๊ะเลยตีนตีนขอบอ่าตีนขอบโคกนะฮะระดับโคกความขนาดของใหญ่ของโคกเนี่ยมันจะเป๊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 ะเลยนะฮะ อันนั้นสำหรับแปลงที่ต้องการความเป๊ะความแม่นยำที่สูงนะฮะ สำหรับแปลงนี้ก็ ไม่ไม่ต้องการเท่าไหร่นะฮะ ก็ปลูกได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามันแนวมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เท่านั้นเอง ครั้งแรกทุกคนก็เป็นแบบนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าใครนะฮะ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เป็นอยู่แล้วก็อย่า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 ซ้ำเติมนะเพราะว่า เราต้องนึกถึงตัวเองตอนที่เราทำที่แรกนะ ก็เป็นเหมือนกัน และอย่างคือลักษณะว่าการสอนต้องใจเย็นนะครับผมเพราะว่า เราต้องนึกถึงตัวเองว่าตอนที่เราเป็นแรกๆนี่เราโดนสอนแบบใจร้อนโดนด่าโดนว่าเนี่ยเรารู้สึกแย่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความรู้สึกของเราที่เราเคยผ่านแล้วก็มาใส่ กับความรู้สึกของน้องไปนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ